โดนปะล่ะนี่ไงนี่ไงอย่างลั่นน่ะอย่างลั่นน่ะโอ้โห reload อีกดีดครับเรียบร้อยยันแม่ลงมาก่อน โอ้ยโอ้ย โลแตกแล้วเหรอยังดิ เรียบร้อยไป รอหมด skill ครับ ช็อตไปเลยล็อกไว้ดีดอีกทีนึง เอาไปก่อนจ้า สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ultimate Arthur ใช้ฮูกินกันโอ้โห เฮ้ยหลังจากเราลองใช้กลอมมาแล้วครับผมผมว่าเจ้าฮูกินเนี่ยมันจะต้อง work แน่นอน ซึ่งมันก็จะสามารถล็อกขาศัตรูได้ใช่ไหมและศัตรูตัวใกล้ๆที่อยู่ในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรก็จะโดนช็อตไปด้วยเฮ้ยแล้วก็โดนล็อกขาด้วยนะเฮ้ยน่าจะ work แน่นอนสำหรับนักบินต้องใช้เป็นลีโอนิดครับผมก็จะทำให้เจ้าอาร์เธอร์เนี่ยเวลากางโล่ก็จะเดินเร็วขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มเลือดให้อีก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับและหลังจากอาร์เธอร์ใช้ skill ครับผมก็จะยิงแรงขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ต่างๆก็ตามนี้เลย และความเชี่ยวชาญครับผมก็จะใช้เป็นตัว Ultimate ครับ อันแรกก็จะใช้เป็น Ultimate Plate Armor Kit ครับ เพิ่มเลือดให้เจ้าอาร์เธอร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ โคตรเยอะ และอันที่สองก็จะเป็น Titan Nuclear Amplify ครับ ก็จะทำให้เจ้าอาร์เธอร์เนี่ยสะสม stack ความแรงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดมันทำ damage ได้นะ ไปครับเพื่อนๆ พาเจ้า Ultimate Arthur เนี่ยไปลงสนามมาดีกว่า ไม่รู้ว่าเจ้าฮูกินเนี่ยมันจะเล่นดีกับเจ้า Ultimate Arthur สักขนาดไหนครับผม ไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย ไอ้นี่ก่อนเลยป่ะ โดนดิแหมโลบโลบโลบเฮ้ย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 เมาเลอร์ครับ อือหือจวดจวดอ่ะ ดีดครับ โป๊ะ กระเด็นนะกระเด็นนะ โอเค ไป เรียบร้อยจ้า อืมอืมอืมเฮ้ยไอ้นี่ครับ ตัวอะไรเนี่ยเมาเลอร์เหรอ ว้าว ช็อตไปดิช็อตไปดิ โอ้โห หมดแล้วหมดแล้วเพื่อนอย่ายันแม่ลงมาก่อน สี่สาม สอง อ้าวพอกลางโล่ซะงั้นโตโตโต จัดมา โอ้โหว้าวว้าวว้าวเอาดักก่อนเลยครับ อุ้ย reload ดักแอบอีก มาสอง หนึ่งครับ โอ้โหลูชาดอครับ เราต้องแอบก่อนนะมัน reflect ไง โอเค ช็อตไป โดนปะล่ะโดนปะล่ะนี่ไงนี่ไงอย่างลั่นน่ะอย่างลั่นน่ะโอ้โห reload อีกดีดครับเรียบร้อยยันแม่ลงมาก่อน สามสอง โล่ยังไม่แตกเว้ยโล่ยังไม่แตกเว้ยแม่คอนดอร์ครับ อือหือ ชิงชิงชิงต้องโดนชิงไปก่อนเลย ว้าเดี๋ยวกันนะเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเนี่ยอะไรกันเนี่ยสองหนึ่งครับ โอเค triple kill ไปโอ้โหยังเดือด เรียบร้อยยันแม่ลงไปครับ แตกดิแตกดิหนี <laughs> สามสองหนึ่งครับ นี่ไงเมาเลอร์เหรอเมาเลอร์เหรอ โดนมาเศษปลายครับผม แล้วไง ไม่รู้สึก <laughs> ดักครับ นิวตันครับโอ้โหปืนแดง โอ้ยแล้วก่อนนะโล่แตกยังวะเนี่ย สี่สามสองเร็ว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  reload นานจริงๆชิงชิงเรียบร้อยไปครับผมโอ้โห ยันแม่ลงมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ช็อตไปอีกโจ๊กครับปักโจ๊ก นี่ไงแม่ <laughs> แต่ละคนนะอุ้ย อะไรเหรออะไรสะกิดสะกิดไหลเราทำไม ช็อตไปดิเรียบร้อยครับ อะไรโจ๊กอะไรโจ๊กทำอะไรโอ้โห เฮ้ยโล่มันหนามากๆอ่ะ ว้าว โอเคสิบสี่ล้านครับผมสิบเอ็ดคิวสี่เสาว้าวโหเข้ามากันสี่คนด้วยอ่ะยันแม่ลงไป จัดมา เร็วเร็วเร็ว โอ้โหอาเธอร์แหมต้องเดินมันล็อกมันล็อก จัดไปครับ ว้าว ว้าวว้าวว้าว ดีดเฮ้ยดีดไม่ได้เหรอวะ โอ้ย น่ารำคาญ อ้าวแตกเลยถูกทำลายซะงั้น ไปเราลองดูดิจะดีดได้ไหมเนี่ย ล็อกไว้ก่อนล็อกไว้ก่อน โอเคล็อกไว้ได้แล้วครับ ไหนไหนไหนเร็วเนี่ยไงรู้ว่าเขาแพ้ทางกันอยู่เพราะไอ้โล่เนี่ยมันไม่สามารถยิงทะลุได้ไง โอ้โห อ๋อเชลโล่ครับ นั่นนั่นนั่น เอาอีกแล้วเหรอสอง หนึ่ง ดีดไปครับเรียบร้อย assist ครับ อืม ต้องล็อกดิ นี่ไงนี่ไง โอ้โห คือยิงไม่เข้า <laughs> เร็ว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 สองหนึ่งครับ ปิดโล่ก่อน นี่ไงล่ะไปลิงเพื่อนแหมมันหนีได้ว่ะ โอเค ลุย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 แน่ ยันแม่ลงไปครับ ขยี้ซ้ำไปขยี้ขยี้ กลางโลกก่อนจ้า นี่แหละนี่แหละ โอเคเราต้องแอบก่อนละจ้า โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเสาก่อนนั่นไงนั่นไง โอ้โหลงหวบเลยว่ะ โอ้ย โอ้โห ต้องโดนแล้วล่ะต้องโดนแล้วล่ะ ยังดีนะมีโล่กันได้อยู่บ้างอ่ะ สองหนึ่งครับ เสร็จดีครับยานแม่ลงมา ยานแม่ลงมา ว้าว โอ้ยโอ้ย โล่แตกแล้วเหรอยังดิ เรียบร้อยไป ต้องโดนล็อกป่ะ มาเข้าใกล้ๆก่อนหนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตร ดีดเรียบร้อย <laughs> โดนดีดกลางโลก่อนเดินเร็วขึ้นนิดนึงเฮ้ยกิฟฟินครับ โอ้โหแตกเลยว่ะ let's go let's go เอ้า อะไรกันอ่ะ <laughs> แดดแรงไปเหรอเฮ้ยเข้าเนื้อได้ไงวะ โอ้ my god ไปครับลุยๆ เปิดโล่เพื่อที่จะเดินเร็วดีกว่า โอเค มาดิก็มาดิ อ่าลุยแล้วลุยแล้วลุยแล้ว ช็อตไปดีครับช็อตไปดีครับอือหือ ก็เข้าเนื้อเยอะอยู่นะ ช็อตไปก่อนเลยหนึ่งครับ อือหืออือหือ เร็ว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  จัดมา โว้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  ลงมาจ้า ลงมาจ้า อ่าลงงี้ก็เสร็จดีฮะ เอาเฟสชิปซะงั้น เร็วสองหนึ่งครับดีดเสร็จวู้ มา ลุยกัน <laughs> ล่วงล่วงเฮ้ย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  นี่ไงเรามาประชิดตัวแล้วจ้ารู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าจะแดดไปไหนจะแดดไปไหน ดีครับเซฟ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยแหม ฝั่งนี้ก็ได้ไปลุยกันครับ โอ้ยหายตัวหายตัวหายตัว ถึงยังถึงยังถึงแล้วครับ โอ้โห เรียบร้อยปะ แน่ทำอะไรทำอะไร โอ้ย reload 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 ดีก่อนเลย จะเอาว่างั้น Phase Shift ปิดโล่ครับ อือหือก็เอาดิลองดูดิมา เสร็จป่ะล่วงครับผม เอาไปก่อนเลยเอาไปอีกโอ้โห โบ๊ะบะโบ๊ะบะเลยว่ะ เนี่ยเลือดเหลือหกแสนเนี่ยอยู่ไหนอีกมา ใครวะ เออใครใครไอ้นี่อีกคนนึงเฮ้ยเกินระยะอันนี้ก่อนเลย น่ารำคาญมันน่ารำคาญ มา เดี๋ยวกันนะเราเอ้าเอ้าเอ้า เดี๋ยวขอ reload ก่อน โอเค เหลือสองคนเหรอไปครับ อะไรทำอะไร <laughs> อุ้ยเลือดเรายุบไปเยอะว่ะ หมดยัง อันนี้เฮ้ยดิวเลอร์ครับ นี่ไงนี่ไง โอ้โอโอ้โอโอ้โอ จะลองเหรอจะลองเหรอ โอเคเมาเลอร์ครับ อือหือเนี่ยปัญหาคือเพื่อนแม่งลุมยิงเว้ยแล้วเราก็จะล่วงเนี่ย จะรอดปะวะ ไม่รู้สึกหรอกไอ้น้อง ช็อตไปดิครับ อือหือ เร็ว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 ไอ้ตัวนี้เหรอไอ้นี่เหรอ โดนไปก่อนเลยครับผมยานแม่มา ช็อตไปช็อตไปอุ้ยอุ้ยอุ้ย เร็ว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 อุ้ยเฮ้ยข้างหลังนี่วาดีก่อนครับ โอเค รอรอรอหมด skill ครับ ช็อตไปเลยล็อกไว้ดีอีกทีนึง เอาไปก่อนจ้า ไหนอีกไหนอีก เฮ้ยอยู่ไหมอยู่ไหม ฝั่งนู้นมีโปรด้วยนะ เดี๋ยวกลางโลกก่อน นี่ไงช็อตไว้ครับเซตดิ โอ้โห reload จ้ะ เรียบร้อย assist ครับ ยานแม่ลงมา แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ ว้าว ว้าว เฮ้ยไอ้นี่ด้วยเหรอไอเราก็นึกว่าเพื่อนเราโอ้โหแล้วครูดูแล้วดูมันลิงก์เรา ดีดไปดีดไปเร็ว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 ดีครับ ไม่ได้ด้วยว่ะ เรียบร้อยไปจ้า ช็อตไว้ดูดดูดดูดเรียบร้อย assist ครับ เฮ้ยไม่ตายอีกแหมอีกนิดเดียว นี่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  เอาเอา กลางก่อน ช็อตไป เออนั่นแหละ ไหนอีกอยู่ไหนอีกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบอร์เซรีแยครับ แอบมาก่อน โดนล็อกแล้วโดนล็อกแล้วมา ช็อตไปครับ เศษคู่โอ้โห ไหนไอ้โปรอยู่ไหนแล้วเนี่ยฮะ ปะโถเอ้ยไอ้นี่เฮ้ยธนูนี่หว่ายานแม่เรามาก่อนครับ นี่ไงนี่ไง จะรอดเปล่าวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันโดดว่ะมันโดดนี่เออเสร็จเลย โดนลิงก์ไง หมดแล้วอ่ะโอ้โหนี่เสียเลือดเสียเนื้อไปเยอะเลยเนี่ย เฮ้ยเหลือคนนึง มาโดอะไรกัน สกอร์เปียน ห้าร้อยเมตรว่ะ มา มา เรียบร้อยเลยแค่ดีดนะเนี่ยแค่ดีดนะเนี่ยอะไรอะไร ฮะ ดีบีก สามสโลเลยว่ะ สองหนึ่งครับดีด เรียบร้อย assist เหรอ assist เหรอสองหนึ่งศูนย์ครับดีครับ ต้องโดนแหละต้องโดนแหละ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ดีบีก โอ้โหปืนลั่นปืนลั่นโอ้ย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 ยานแม่ลงไปครับ ดีบีกนั่นไงเรียบร้อย assist ครับ อือหือ ช็อตไปดิ ช็อตไปดิ โอ้ยไหนไหนอยู่ไหนกันนี่ไงแล้วลุยเข้าไปแบบซื่อๆเลยคนซื่อ <laughs> โอเคเรารีบเดินก่อนครับ เฮ้ย นั่นไงนั่นไงเร็วหลบก่อน ช็อตไปก่อนเลยครับ reload ก่อน เฮ้ยมัน slow ว่ะ อ๋อมันโดนดูดแล้วโดนโดนลิงก์แล้วมัน slow นี่ไงช็อตไปครับผมอือหือ เดี๋ยวกันนะตัวอะไรเป็นไอเฟลครับ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ช็อตไปนี่ไงโดนทีหลายตัวด้วยโดนล็อกแล้วเสร็จดิ เฮ้ย อือหือมันหนืบมันหนืบ นี่แหละคือเอาจริงต้องโทษเพื่อนเลยนะเพื่อนอยู่ใกล้ๆอะเสร็จนะ เสร็จดีครับจัดไปก่อนเลย โอ้โห จะเอาจริงว่ะจะเอาว่ะ จัดมา ใครก็ได้เนี่ยใครก็ได้เนี่ย โอ้โห แตก <laughs> กลับมาลงจอดแล้วครับผมโอ้โหเฮ้ยแรงจริงๆอาวุธนี้มันทำให้ศัตรูโดนล็อกขาได้ไงอยู่นิ่งๆเราก็จัดการนิ่งๆเลยเฮ้ยแต่บางจังหวะเว้ยมันศัตรูมันรู้ไงว่าโล่มันหนามากๆยิงไม่แตก มันเลยแบบล้อมหน้าล้อมหลังซ้ายขวาเพราะฉะนั้นเราอย่าบู๊มากเกินไปซึ่งอ่ะมันป้องกันด้านหน้าได้ก็จริงเว้ยแต่ด้านหลังเนี่ยเพียวๆเข้าเต็มๆ <laughs> อ่ะอย่างมีบางเกมเนี่ยผมลุยเข้าไปให้รู้เลยผมว่าโล่ของอาเธอร์เฮ้ยมันทนสักขนาดไหนแต่ว่าระวังให้ดีครับผม Equalizer Arbiter เนี่ยมันยิงทะลุโล่ได้ มันมีรัศมี splash ไงหรือว่าอาวุธอะไรก็ตามครับผมที่มันมีรัศมีเนี่ยเข้าเนื้อนะอ่ะแต่อย่าง Regulator ครับผมมันอาจจะมีรัศมีไม่ถึงเว้ยอ่ะรัศมีอาจจะห้าเมตรเจ็ดเมตรใช่ไหมซึ่งมันยิงเข้าโล่ยิงโดนโล่ครับผมแต่รัศมีไม่โดนตัวมันแต่ถ้าเกิดเป็นของไททันน่ะรัศมีมันกว้างกว้าง มันก็เลยเข้าเนื้อได้เต็มๆครับผมก็ต้องระวังให้ดีนะแต่อย่างไอเนี้ยสามร้อยห้าสิบเมตรมันอาจจะมีปัญหากับเจ้าอาเธอร์ที่ช้ามากๆอย่างเจ้านิวตันอย่างเงี้ยเฮ้ยกำลังจะถึงตัวแล้วยกพอยกเสร็จปุ๊บโดนยิงตุ้ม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 ซ้ายขวาหน้าหลังแต่บางจังหวะลืมปิดโล่ เดินกลางโล่อกผายไหล่ผึ่งเข้าไปเฉย <laughs> อ่ะนะแต่ผมว่าเจ้าอาเธอร์นี่มันอาจจะเหมาะกับอาวุธที่มีระยะนิดนึงอ่ะอย่างห้าร้อยเมตรขึ้นไปอย่างเงี้ยผมว่าโอเคเฮ้ยเดี๋ยวคราวหน้าผมจะลองกับเจ้า Equalizer Arbiter บ้างครับผมมันน่าจะ work แหละสำหรับอาวุธระยะหกร้อยเมตรใช้กับเจ้าอาเธอร์เนี่ยมันต้องต้องดีแน่นอนเอาไว้คราวหน้านะสำหรับวันนี้ผมและอาเธอร์ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย